สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่เบิร์ดทุกคนเบิร์ดตะมองตะบอแหละพี่น้องพบเอาเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลเปิดภาพว่าจะเห็นเฮือน เฮือนคอยแหละพี่น้องนี่นี่มีรถ มีรถใหญ่เลยพี่น้องอาจจะไปซื้อน้ำไปกับเจ้าคูณพี่น้อง มากับ มาสิไปขึ้นพ้นไม่เลยพี่น้องว้าวโหพี่น้องเบิ่งก็ผม ไปหาชื่ออยู่ห้านเจ้าแตงพุ่นแหละนี่ พอสองตุกพู ตอนนี้ก็อยู่บ้านศิวิไลอะไรพี่น้องอยู่บ้านตอนนี้ เข้ามาเอาสาวแพทย์ไปเป่านะพี่น้อง เพิ่นนอนอยู่บ้านน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่อะไร นี่เป็นเฮือนผู้บ้านสั่น กำลัง สิไป บ้านโชคชัยพุ่นแหละพี่น้องตั้งไว้หัวยาง ไปซื้อน้ำอันนี้กกอินที อ๋อฝนสิมาเลยพี่น้องเอ้ยมากับคึมผ้าคึมพล โอ้ ดำเปื้อ ที่เป็นเฮือน ชาวล่ำชาวเลิศเฮือนผู้บ้าน เฮือนนายแสนนั่นแหละ ถือเอาถือเอาถือ
มันถือบ่ได้นี่ถือบ่ได้
พี่น้องนะ ตุกตุกน้ำสองตุกตุกหนึ่งเจ็ดพันคือหกพันนี่แหละพี่น้อง ไปชื่ออยู่ภูกห้าพัน ไปชื่อบนโรงงานมัน ทางไปสวรรค์หมดแหละ ทางเขาเป็นเขามาเขากินกำไร อยากซีมันมืดเดี๋ยวเขามาฟัง ข้างใน
เป็นแข่งกันเนี่ยที่ห่างทีนี้ได้จ้ะ
นี่น้ำ บ้านสามสี่ตุก
แต่ถามเบิ่งแม่ใหญ่ปวดแอนคอลุกก็บ่ได้บ่
ถามเราหน่อย
นั่งโต๊ะนั่งเต่า แม่อีก
ศาลาห้องหมอพี่น้อง ติดเงินชาวตุ้ย
เอาล่ามด้วยจ้ะ
อ๋อดอกอ่าน คอยาว นี่ทางแหวงหัวยางพี่น้อง มันหัวยางซุปเปอร์ไลน์เลยพี่น้องเอ้ยก็เห็นช่อง ยูทูบ มีแต่ผู้ดังๆคอยเนาะ ยังยังบ่ดังอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ก็เล่นเกมก็ได้ นี่เป็นเฮ็ดโซเกต เขามาเบิ่งก็ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องขอขอขอบใจหลายๆเด้อผู้กดไลค์กดแชร์ก็ได้ เบิดคู่เบิดคู่คนนั่นแหละ ขอบใจล่วงหน้าเลยพี่น้องครับ เนี่ย มันก็เจ็บ
มันเป็นยาเจ็บนะ
อืม
มันหลายเลยพวก
ขึ้นมาถึงเฮือนเราพี่น้อง
สามแสน
นี่เด้ไผจะนอนอ่ะนี่
อืม
เด้พัดลมเป่า
พวกหนึ่งบอกเอพวกหนึ่งผมเห็นนั่งมิตรพัน
นี่ได้มีแต่พัดลม
ใช้พวกพัน
อืม
โอ้ทางนั้นก็ได้ ห้องเบาเอ มีแต่พัดลม ว่าไม่ใหญ่ เจ็บกระแตใช่บ่
เจ็บก้านคอ
เจ็บก้านคอนี่จะได้จังเจ็บ อันนี้เราอยู่ในมุ้งอะไรพี่น้อง แม่ของแม่คอยนั่นแหละ เจ็บก้านคอติ เจ็บ แต่ดำนาพู บ่
พากันมาแห้งเอาเมื่อคืนนี่
บ่ คือบ่ไปห้องหมอจ้ะ ฮะ ไปบ่
บอกผมต้อง
ฮะ
บอกผมต้อง
บ่ไป อ้าว ไปแล้วสิโนไปแล้วห้องหมอสิโน โทรหาแล้วแม่เฮาหา
โอ้ยเป็นคนนี้ไปโทรเขาหนึ่งโลเช้า
ว่าก็เช้าแล้วเจ็บนะเจ็บมาคืนบักแห้งหนึ่งว่ะ
กินยาเปิดผสมตัวยา
มีคนนอนนะเปิดพัดลมมัน
มอดเป็นยังไง
บ่ได้มีผู้ใดนอนได้ไม่ใหญ่
ผู้นายว่าลูกหลาน
โอ้ยเปิดเสียไฟเลย
นี่ไงเจ็บกันคอแล้วพี่น้องเจ็บ เมื่อคืนบักแห้งหนึ่งว่ะ ที่ผู้ เฒ่านะเอาไป
แม่นน่ะนะอันน่ะ
ฮะ
รูปพ่อใหญ่
อืมนี่พี่น้องรูปพ่อใหญ่ แต่เราเสียไปแล้ว นี่
ถ้าที่ตื่นที่ท่วงมันก็เช้าให้แม่มาโอ้โท
มาเด้ รูปพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่แต่รูปเราเสียไปแล้ว
มึงก็
นี่แม่ใหญ่อ๋อโทรทัศน์เราพี่น้องหรือว่าทีวีหน่วยบักใหญ่เริ่มเทิม
ไว้ก่อน
พื้นใหม่แล้ว
ไปเบิดเลยแม่
เรือนครัว
เพิ่มเถื่อก็จะชีเด้อ
โอ้อยู่นอกก็ได้จักไผนอนเนี่ยพี่น้องเอ้ยมีแต่บ่อนนอน
องค์อ่ะเศร้าอีออม
ยังบ่ลุกอยู่
เขาบ่ได้ลิ้นกะ
โอ้
กระดอกกระเดี่ยเก่มันแล้ว
เมาแม็ก เมา
มันอยู่น้ำกันเข้ากันกันอะไรนะ
โอ้มันจักไผนี่ มื้อเช้านี่ตกตกลิ้นฝนมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยบางหนึ่งก็ตก คืบไม้แล้วนี่ คืบมาแล้วตกคืบมาแล้วตกพี่น้องเอ้ย ใครน้องยามนี่ยามฝนพี่น้องเอ้ย โอ้อันเด้เว้ามาฝนตกมาอีกเลยเด้ มาอีกเลยเด้ ฝนมาอีกแล้วชาวคูณเพิ่นว่า แล้วเราเอาไม่ใหญ่ไปห้องหมอโทรบอกเด้อช้ำเสียวไปว่าแล้วเราเจ็บแฮงเราว่าจะแต่ง ไม่ใหญ่แล้วว่าเราเจ็บแฮง
เรากินแล้วแล้วข้าวนะ
บ่คูณถามเรากินแลกเข้า
เรากินแล้วแต่ว่าเรากินแล้วแหละ
ไม่ใหญ่
กินแล้วแล้ว
เออ
ยังล่างถ้วยก็สิล่างเก็บ กู้ให้เด็ก
สำเราเอาเราไปโทรบอกหน่อยเด้อ เราเราเจ็บแฮงโทรเท่าพวกบันดงเนี่ย
โอ้แน่อุ้ย เจ้าก็
โทรแล้วโทรศัพท์หน่อยนะพู
ฮอดแล้วก็โทษนะกว่า
โทรคลิปหน่อยนะพูนโทรศัพท์หน่อยนะพูมี เพชรเรา
จักจักโมงเหรอบ่
แปดโมง
ว่าเราออกมานอนนอกเลย
เออออกมานอนนอกไป
น้าก็แล้วพอแห้งแหละ
ว่า โอ้ฝนกระทบไม่เลย <laughs>
แม่นยังถ่ายมาหาเพียงบัดนี้ แล้วนั่นเขาจะปืนหุ่น
ลงฮะ โทรหาพวกมันดงพี่น้องเลย ไปไหม ต้นกล้วยในเท่าไรพี่น้องเลยโอ้ มากล้วยกันโอ้ ในเฮือนคอยนี่เล่าเข้าไฟพี่น้องไม่ได้เฮือนโอ้ ยังบ่แล้วพี่น้องเลย ทางหน้าบ้านก็ยัง ยังที่ ทาสอบทาสีอยู่ นี่ ผมดูทางพี่น้องทางเขาไปสีเข้า ทางเขาเฮือนพี่น้องเอ้ยกู จากไปก็บ่ได้โอ้น้ำก็ได้ น้ำขังอยู่พี่น้องกู อาจื้ออาจื้นพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกมาอีกแล้ว หน่อย แม่ใหญ่ เราเจ็บแต่คอยไปดำนาสอยเราพี่น้องเอ้ย ประมาณสามสี่มื้อแล้วเรามื้อนี้คืนนี่เจ็บแฮง เมื่อคืนนี่ มุ้ยผมพาเราไปห้องหมอ ไปโทรหาแม่คอยให้เรา ให้เราพาไปบ้านให้แม่แม่แม่คอยพาเราไป อืมเจ้าแพทย์ก็ที่ออกหน้าพี่น้อง เจ้าแพทย์พระน้ำ นี่หนทาง อืมนี่โอ้ หน้าเรือน เออเที่ยวเล็กน้อยออกหน้าพี่น้องเศร้าแพทย์เศร้าน้ำเลย ตอนนี้ก็มาเศร้าผลพี่น้อง อ๋อต้องหนทางออกหน้าพี่น้องนี่ นี่หนทาง
ได้ผู้นี้ก็ถือผ้าผู้นี้เก้าเดือน
นี่ ลองดูพี่น้อง ทางดินแดกเจริญชาติเจริญครัวบ่เลยพวก มาถ่ายอยู่เรือนสาวนกรเศร้าผล ออกบ่ได้พี่น้องเปียก
เอ้ยท่านไม่เครื่อง ท่านไม่ตัดไปเครื่องแล้วลูก
เอาออกนา
ไปเห็นลานผลิตขี้ส้มอยู่ในหินนะ
ภาพเหลื่อมพี่น้องเอ้ย
ส่งเม็ดตะเหนียวหลายคนแม่มึงนี่บ่ได้
เหลื่อมพี่น้อง
ย่าแล้วบอกโอ้ยเอ้ย
มึงผู้เดียวเด้อเว้ย
ขนม
มึงมาเสียกลิ้นเธอเดียวละเบิ่งพ่อมึงจะเอาเบิ่ง
เอาอยู่พวงวัด วัดมันชีวิไลอยู่
กูเลยบอกบอกอีเป๊ะอีเป๊ะ
นั่นเองตัวต่างแต่ว่ามันหนักเท่านั้นแหละ
ขนมข้าวต้ม หนังเข้มเราเอามาขายขายน้ำ
กินข้าวกับข้านอยากลูกกิน อันนอนนี่ก็นอนจึงแข้งเบิ่งอย่าเขาจึงแข้งเบิ่งจ้า
โอ้ บางทางเขาขี่มาพี่น้องเจริญค่ายเจริญครัว
เช่าแล้วดังน่ะ กลัวจนเช้าเนาะ มาตีงมันก็ตีงพร้อมกัน เฮาอ่ะมันเป็นหยังมันคือมันนักแท้ท้องท้องก็คือว่าบ่ได้ใหญ่เฮาอ่ะ
นั่นน่ะผู้เดียวได้นี่ คอย สี่คนเนาะนะ
ไปเอ็กโกเบิ่งเขาตัว
โอ้
ผู้เดียวว่ะ มันโกกันผู้เดียวโกก็ได้ เออท้องเถื่อเขาไป เขาก็ว่าแบบผู้เดียว
เอาล่ะพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า
ยิงกับผู้ชาย
มากกะกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้อง